สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาสุคนมาเบิ่งของค่ะ สั่งของมาจากร้านไทยนะคะ ก็คือ อันนี้กองหน่อยค่ะบ่ได้สั่งหลายเลยค่ะสั่งแต่แนวแบบสั่งแต่ผักนะคะมื้อนี้ผักแล้วก็มีอย่างแรงบุค่ะจำบ่ได้เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันนะคะ มีใกล้ๆกันเลยค่ะ โอเคค่ะเห็นไหมก็คือจริงๆเลยนะคะ ชิ้นแรกก็จะมี ผักอีตูค่ะผักอีตู สวยสวยสวย ถั่วฝักยาวค่ะถั่วฝักยาวงามเลย ผัก เป่ามวนผักขาค่ะผักขาสวยสวย สวยมาก ผัก กระแยง สวยค่ะสวยสวยสวย ก็จะมี บวบหอมอะค่ะบ้านเฮาเอิ้นบวบหอมเนาะเนาะ แม่นค่ะแม่นสีอยากได้มาแกงมัน อ่อมกบค่ะอ่อมกบอุ้ยสุดยอดเลยค่ะอ่อมกบเนาะ อุ้ยมีมะเขือด้วยมะเขือมะเขือเอามาใส่อ่อมกบเนาะเนาะเขือใส่อ่อมกบ แต่ว่า เนี่ยแพ็คนี้มันจะขาดออกมาค่ะเพราะเป็นอย่างเขาก็เสียมา อันนั้นคือเก่าแล้วค่ะใส่ห่อ แล้วก็โอ้สิมีสี่แพ็คค่ะมะเขือมีสี่แพ็คแล้วก็ มีถั่วพลูค่ะแล้วก็ พริกตอน <laughs> ช่วงนี้ต้องได้ซื้อกินค่ะเพราะว่าได้ปลูกพริกแต่แค่ตอนช่วงซัมเมอร์ค่ะก็จะมีพริกลาวนะคะแล้วก็มีพริกจินดาแดงจินดานะคะ แล้วก็มีอ่ามะเขือพวงค่ะมะแข้ง ที่ขาดอะไรก็คือมะกอกค่ะมะกอกแล้วกัน ตำบักฮุงค่ะป๊าดเบิ้ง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 สิเอาบักฮุงมาดู ทอ ทอแขนป๊าดทอพ่อแม่พี่น้องทอแขนเลยค่ะบักใหญ่เลยป๊าดน้ำหนัก ป๊าด บ่แม่น สองกิโลค่ะได้ราคาดีมากราคาสวยงามมากเลยค่ะ ปกตินี่สิว่ามันเป็นเกือบจะประมาณถ้ารุ่นนี้นะคะถ้าเพิ่นสั่งอีหลีเนี่ยเพราะมันจะเป็นยี่สิบปอนด์หรอนี่ได้มากสิบปอนด์นะคะสิบปอนด์โอ๊ยหนักมากเลยสวยสวยมากเลยค่ะมันเป็นเรียงสวยๆให้ดูนะคะ หุง หุงนะคะ นี่ เขือ สดสดมากค่ะมะเขือ กรอบ มะเขือ มะกรอบส้มตำนะคะแซ่บ ผักแห้ง ผักขาผักอีตูโอ้ยออมกบใส่ใส่ทั้งสองอย่างเลยเนาะค่ะเนาะทั้งที่ใส่ที่ใส่ออมกบที่ใส่อ่าผักกระแยงแล้วก็ ผักอีตูของเนาะที่เอาเขาอันนี้ก็ถั่วฝักยาวค่ะไว้ค่ะ มีบวบหอมด้วยค่ะไม่ได้มีบ่อยนะคะไม่ได้มีบ่อยสวยๆค่ะบวบหอมของเสือมาเข่าพอดีเลยค่ะกับ อ่อมกบ ถั่วพูค่ะ แล้วก็มีบักแข้งค่ะ แล้วก็มีพริกสวยๆเลยค่ะ สวยๆมาเบิ่งกันไกลๆเลยนะคะเนาะมาดูกันใกล้ๆเลย นี่ นี่ก็คือผักที่สั่งมาในมื้อนี้นะคะ สวยค่ะ สวยบักฮุงหน่วยบักง่ายเลยค่ะ ผักอีตู ผักกระแยงผักขา ถั่วฝักยาวบักแข้ง อันนี้แจ่มมากค่ะ แจ่มมากถั่วพูสวยบักเขือเปราะค่ะ แล้วก็ประกอบส้มตำบวบหอมพริกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสิ คิดว่าที่แน่ๆสิเฮ็ดอัน อ่อมกบค่ะอ่อมกบร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ